สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับช่อง popofpatriot ครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมานั่งดู MV ที่เรายังไม่ได้ดูกันถึง 3 MV เลยนะฮะ รวมมาไว้ในคลิปเดียวเลย วันนี้ก็จะมี AB6 CIX แล้วก็ PARK JIHOON นะฮะ ที่เราจะมาดูกัน แต่ละวงก็มีความเกี่ยวข้องกับ Wanna One ทั้งนั้นเลยอะเนอะก็น่าจะเข้าใจดีว่าทำไมเอามารวมไว้ในคลิปเดียวกันนะฮะ เพราะว่าไหนๆเขาก็คัมแบ็กมาใกล้ๆกันแล้วนะ ก็จากใน 3 MV นี้ CIX ก็คัมแบ็กมาก่อนนะฮะ ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนที่แล้วเนอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกับ CIX ก่อนเลยฮะ รอบนี้คัมแบ็กมากับเพลงที่ชื่อว่า Jungle นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่ากับ Jungle มาฮะ 3 2 1 C9 โห อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย CG ยิ่งใหญ่มากอะ เฮ้ย ภาพสวยนะ โห grand มาก โอ้ my god มีความ grand อะเป็นแบบอียิปต์เหรอ
셀 수도 없는 낮과 밤
ฉากลงทุนมาก
무성 한 숲을 속에
โอ้ เสียงน้องแพรดีมากเลยอะ
나를 노리 는 눈동 자 Triple
โอ้ แป๊บนึง
속에 나를 노리는 눈동
ดู น้องแพร นึกว่าภาพแอนิเมชันโหเหมือนตัวการ์ตูนเลยอะ
자 Triple love 알 수가 없 어.
เฮ้ยภาพสวยมาก MV
날 선본능에
โอ้
몸을 낮춰 나를 당기는 너라는
โอ้ เสียงนุ่มมาก
들 리 는 건 거칠어지는 숨소리뿐.
โอ้ ชอบเสียงมากเลยอะ
It's calling 날 파고드는
โอ้ไม่ได้ expect ว่าจะเป็นออกมาเป็นแบบสไตล์นี้อะ โอ้ ทำนองมีความแบบ sensual อะ ภาพสวยจริง มันดูยิ่งใหญ่อะมันดูแบบน่าขนลุกอะ ภาพยิ่งใหญ่มาก เฮ้ย Run เฮ้ย dynamic แปลกมากอะ dynamic แบบน่าสนใจมากอะ
지배하는 게 습성인 너에게 나를 맡기고 전부 던지고 익숙한 듯이 목덜미를 내주지. Unbelievable.
โอ้โห
뒤엉킨 채로 묶여있어
เซอร์ไพรส์อะไม่ได้ expect ว่ามันจะมาสไตล์นี้อะ
아름다운 폰 거기에 다치고 마는 걸.
โอ้ชอบเสียงน้องแพรจัง
It's calling, it's calling. 결국엔 다시
ภาพสวยจริง MV อันนี้ โอ้ harmony ดีมาก
벗어날 수 없는 네 안에 갇혀
โคตร grand อะ oh my god เฮ้ย CG ดีมาก สไตล์เพลงแบบนี้ทำให้นึกถึงไอ้นี่เลยอะพวกเพลงประกอบ Fifty Shades โอ้โหชอบตรง run เมื่อกี้มากอะแล้วดูความพริ้วดิ มันแบบมันพริ้วด้วยมันแข็งแกร่งด้วยอะ โอ้บยองกล ชอบเสียงบยองกลมาก ตั้งแต่ Treasure Box เฮ้ย beat ดีอะท่อนแรปเฮ้ยดีอะโอ้โหเดือดมากอะโห dynamic โคตรสุดยอด ภาพสวยมากอะไรเนี่ย ดูดิ มัน CG ดีขนาดเนี้ยโหยังกลโห Run โคตรเดือดอ่ะ มันมีความ sensual ด้วย มีความหลอน มีความ grand ด้วยอ่ะ เฮ้ย เพลงดีมาก เพลงดีจริง มันไม่ คือไม่ได้ expect ว่าเขาจะมาสไตล์เพลงแบบนี้ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแหวกแนวนะจากปกติของ K-pop comeback ครั้งนี้คือกลับมาด้วยสไตล์ที่น่าสนใจมาก เป็นสไตล์ที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันมากนักใช่ไหมในเพลง title แต่มันให้ dynamic ที่แบบดึงเราให้จดจ่อในการดูในการฟังเพลงได้ดีมากมาดูเพลงต่อไปกันดีกว่านะฮะ MV ที่ 2 ที่เราจะมาดูกันเนี่ยก็คือ AB6 นะฮะ รอบนี้มากับเพลงที่ชื่อว่า Salute ก็ได้เห็นพวก teaser รูป teaser ภาพนิ่งอะไรอย่างนี้ไปบ้างแล้วนะฮะ แต่ละคนก็คือดูดีมาก ดูมีความ royalty แต่แฝงด้วยความเซ็กซี่นะ ก็จะมาดูกันว่าในตัว MV เนี่ย แต่ละคนจะเป็นยังไง เพลงจะมาเป็นสไตล์ไหนนะ ไปดูกันเลยดีกว่าฮะ กับ Salute 3 2 1 โห มีความดุริยางค์ โอ้โห ดงยอน เมื่อกี้ side profile ดงยอนดูดีมาก มีความดุริยางค์อ่ะ โอ้โห อ๋อเออใช่เพราะมันชุดมันดูเป็นแบบ มีความ royalty มีความ แบนเนาะ โห โอ้น้องหวี โอ้ ดงยอนผมสีนี้ดูดีมากอ่ะ What you waiting for? โหอุยจิน ชุด อุยจินคือแรปดีตลอดเวลา ชอบเสียงอุงมาก เนี่ยเสียงอุงคือโคตรดี เว้ย ชอบ switch up ตรงนี้อ่ะ รัฐตถา เออยิ่งใหญ่มากอ่ะ ฟังแล้วคือเขิมอ่ะ อูจินโคตรเท่อ่ะ เฮ้ย สู้ด้วยไม้กลอง
Salute sign 우리의 connection 아무도 모르게 하는 비밀스런
เทวี
You and I babe
แรปเหรอ
새로운 길 개척
โอลันเดวีมาแรปแล้วเหรอ
나만의 길로 너는 나 hey got solid yellow 절대
วอแซบ
일렬로 맞춰 다 준비를 해
โหชุด
물들였네 안에 남은 것이 없도록
ดูดีมากอะผมสีนี้ชอบ
넘어져도 다시 일어났네
เฮ้ย robot arm มาจากไหน ชอบอีรัฐสถานนี่จัง โอ้โห โอ้โหโห จริงโคตรเท่อะ โอ้ แต่ฉากอันนี้ค่อนข้างโดดจากฉากอื่นๆอยู่นะ สีอะตัวสีอะ high note high note เฮ้ยเพลงมันอะ เพลงโคตรฮึกเหิมอะรู้สึกแบบปลุกใจ โอ้โห attitude attitude น้องหวี โอ้ยฉากจบไออันนี้คือคล้ายๆของ CIX เมื่อกี้เลยอะก็จบไปอีกหนึ่งอันนะฮะ Salute ของ AB6 เดือดมาก มีความเดือด มีความปลุกใจ beat ดีสุดๆไปเลย แล้วน้องหวีแรปด้วยจ้า คือก็ปกติก็เคยเห็นหวีแรปนะ แต่ว่าไม่มี ที่ผ่านๆมาไม่มีอันไหนที่แรป เยอะขนาดนี้ปะก็คือเหมือนอาจจะต้อง step in แทนยองมินอะไรอย่างงี้ปะก็เลยกลายมาเป็นแรปเปอร์ท่อนแรปก็ยาวอยู่นะเพลงดีทั้งสองอันเลยอะมาเดี๋ยวเราไปดูของ PARK JIHOON ที่เพิ่งคัมแบ็กมาสดๆร้อนๆในวันนี้กันบ้างดีกว่านะฮะน้องวิงของเราเพลงจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่ามาฮะ3 2 1 Gotcha เห็นหน่วยสวัสดิ์เมื่อกี้เรานึกถึง แถวบ้านเรา ในตอนนี้ เข็มขัดกุชชี่ปะ โอ้โห attitude เมื่อกี้นั้นโอ้ เฮ้ยลุคนี้ไม่ค่อยเห็นปะ ไม่ค่อยเห็นน้องวิงลุคนี้เลยอ่ะ โว้ว เฮ้ยหลอนมาก ฮะเดี๋ยวนะคนเดียวกันปะเมื่อกี้ ขอดูอีกรอบ <laughs> สิ่งนี้กับที่นั่งอยู่บนเก้าอี้เมื่อกี้ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยบีทสนุกดีอะ มีความแบบ ร้ายอะ attitude เมื่อกี้อะ โอ้โห ลุคนี้ โว้ว อย่างกับโจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์มากอะ ชอบตอนแรปลินเมื่อกี้อะ เฮ้ยลุคนี้คือ เฮ้ยเพลงนี้แรปเยอะดีอ่ะ เฮ้ยฉากสวย เฮ้ยภาพสวยมากเลย MV อันนี้ โอ้ยสไตลิสต์ดีมากอะดีทุกชุดเลยอะ มันมีความ Suicide Squad อีกแล้วอะ เนี่ยฉากเนี้ย แต่เพลงแบบ groove ดีมากเลยนะ เพลงนี้คือแบบขาย groove อะ เฮ้ย CG ดี ที่คุณเสียงเท่เนาะ ภาพสวยฉากนี้ โหรถแต่ละคัน ยิงไม่เข้าด้วยจ้า ไม่ค่อยชินลุคนี้เลยอ่ะ โห ไม่ชินลุคนี้แต่ลุคนี้คือโคตรดี มีความ แต่อันเนี้ยลุคอันเนี้ยซีนเนี้ยคือโดดไปมากอ่ะ เฮ้ย beat ดีอ่ะตัว groove มันตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความ EDM เออ groove ดี จบไปแล้ว 3 เพลงนะฮะ ทั้ง 3 เพลงก็คือ 3 เพลง 3 สไตล์จริงๆอ่ะ ไม่มีอันไหนที่ทับไลน์กันเลยเนาะคือก็ไม่ได้ expect ว่าแต่ละเพลงทั้ง 3 เพลงนี้เขาจะมีสไตล์ที่ต่างกันขนาดนี้ แต่พอมานั่งดูก็คือ เออ ไม่มีอันไหนเหมือนกันเลย แล้วแต่ละคนแต่ละวงก็ดูมีกิมมิคที่เขามาใช้ใน comeback นี้ที่ต่างกัน ที่น่าสนใจมากอะเพราะว่าอย่างของ CIX ใช่ไหม มันก็จะเป็นแนวเพลงที่เราไม่ค่อยได้ฟังในเพลง title เท่าไหร่ มีความช้าแต่มันก็ไม่ได้เป็นแบบ ballad มันจะเป็นสไตล์แบบ sensual sensual ผสมหลอนเหมือนกับเพลงที่ปกติเขาจะชอบใช้ประกอบFifty Shades of Grey อะนะ ซึ่งก็ unique มาก ๆ ส่วนอันที่ 2 AB6 เราก็จะมาในแบบที่ beat ที่หนักขึ้นใช่ไหม มันก็จะเป็นมีความปลุกใจใช้ band ในการทำดนตรีออกมา ซึ่งเข้ากับ costume มาก ๆ ส่วนน้องวิงของเรา PARK JIHOON ก็มาในสไตล์ที่ไม่เหมือนปกติที่เราคุ้นชินปกติน้องก็จะมีความน่ารัก แต่รอบนี้น้องมาแบบโจ๊กเกอร์ชัดๆอะเป็นแบบตัวร้ายในหนังอะไรเงี้ย แล้วก็จะเด่นในเรื่องของ groove ที่เขาใช้ มันจะมีความแบบว่า EDM สามารถได้ยินได้ฟังได้ในคลับ แล้วก็รอบนี้ ได้ฟังน้องวิงแรปเยอะด้วยจ้า คิดยังไงกันบ้างครับ 3 เพลงนี้อยู่ด้อมไหนกันชอบเพลงไหนหรือว่ามีอะไรอยากจะแชร์อย่าลืมมาคุยกันข้างล่างในคอมเมนต์ได้นะฮะ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับวันนี้ถ้ามีอะไรใหม่ๆ เราจะกลับมาเจอกันอีกอย่างแน่นอน วันนี้ขอบคุณที่ดูกันมาจนถึงจบคลิป ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย